สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างหนักใจสำหรับหลาย ๆ ครอบครัวนะครับ คือการมีคนรักต้องเข้าไปรักษาตัวใน ICU
ใช่ค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ทำให้รู้สึกกังวลสับสนไปหมดเลยนะคะ กับสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย เสียงต่างๆ นานา
ครับ แล้วก็มีความไม่แน่นอนสูงมาก วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลจากคู่มือสำหรับครอบครัวที่เหมือนเป็นเข็มทิศให้เราในช่วงเวลานั้น
ค่ะ คู่มือนี้ดีมากเลยค่ะ เหมือนเป็นเพื่อนนำทาง ช่วยให้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเราในฐานะครอบครัวจะทำอะไรได้บ้าง
เป้าหมายหลัก ๆ ของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมใน ICU แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมุมมองใหม่ที่ว่าครอบครัวไม่ใช่แค่คนมาเยี่ยมเฉย
ค่ะ แต่เป็นเหมือนหุ้นส่วนคนสำคัญในทีมดูแล หรือที่เรียกว่าการดูแลโดยยึดครอบครัวเป็นศูนย์กลาง
ๆ ใช่ครับ ซึ่งแนวคิดนี้ดีมาก ๆ เลย คือมองว่าครอบครัวเป็นศูนย์กลางในการวางแผน ตัดสินใจร่วมกับทีมแพทย์พยาบาล งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากเรื่องบรรยากาศใน ICU ก่อนเลย ที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันน่ากลัวนิด ๆ นะครับ มีเครื่องมือเยอะแยะเสียงดังตลอดเวลา
อืม ใช่ค่ะ ในคู่มือเขาก็อธิบายนะคะว่า ใช่บรรยากาศมันอาจจะดูน่ากังวล แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมีไว้เพื่อการดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดที่สุดค่ะ
ครับ พวกเครื่องมือต่างๆ นี่คือจำเป็นหมดเลยใช่ไหมครับ
จำเป็นค่ะ เช่น เครื่องช่วยหายใจ จอข้างเตียงที่แสดงสัญญาณชีพ หรือเครื่องให้น้ำเกลือให้ยาต่างๆ แต่จุดที่คู่มือเน้นมากๆเลยคือ เสียงเตือนต่างๆ เนี่ย
อ๋อ เสียงสัญญาณเตือน
ใช่ค่ะ ไม่ได้แปลว่ามีเรื่องฉุกเฉินร้ายแรงเสมอไปนะคะ บ่อยครั้งเป็นแค่การเตือนให้ปี้พยาบาลเข้ามาตรวจสอบตามปกติ
ครับครับเข้าใจแล้ว คือไม่ต้องตกใจทุกครั้งที่ได้ยินเสียง
ใช่ค่ะ แล้วพยาบาลเนี่ยแหละค่ะ คือคนสำคัญมากๆเลย เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยที่สุด แล้วก็มักจะเป็นจุดประสานงานหลักให้ข้อมูลกับครอบครัวได้ดีที่สุดด้วยค่ะ
งั้นการสื่อสารกับพยาบาลนี้สำคัญมากเลยนะครับ
สำคัญมากๆค่ะ ส่วนเรื่องกฎระเบียบต่างๆ ที่ดูเข้มงวด เช่น เวลาเยี่ยม การล้างมือ พวกนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นหลักเลยค่ะ ทั้งป้องกันติดเชื้อ แล้วก็ให้ผู้ป่วยได้พักผ่อนเต็มที่
พอเข้าใจเหตุผลแล้วก็รู้สึกกังวลน้อยลงนะครับ ทีนี้พอเราเข้าใจสภาพแวดล้อมแล้ว บทบาทของครอบครัวล่ะครับ ที่บอกว่าเป็นหุ้นส่วนเนี่ยมันมีความหมายยังไงบ้างในทางปฏิบัติ
ในคู่มือจะเน้นอยู่ 2 บทบาทหลักๆ ค่ะ 1 คือบทบาทสมอทางอารมณ์
สมอทางอารมณ์
ค่ะ คือแม้ผู้ป่วยอาจจะดูไม่ค่อยตอบสนองนะคะ แต่เสียงที่คุ้นเคย การสัมผัสเบาๆ การพูดคุยเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านี้มันเหมือนเป็นสายใยบางๆ ที่เชื่อมโยงผู้ป่วยไว้กับโลกภายนอก กับตัวตนเดิมของเขา
อ๋อ คือถึงแม้เขาอาจจะดูไม่รับรู้ แต่การที่เราอยู่ตรงนั้นพูดคุยมันมีความหมาย
มีความหมายมาก ๆ ค่ะ คู่มือบอกว่ามันเป็นการสื่อสารที่ทรงพลัง ช่วยสร้างความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัยให้ผู้ป่วยได้จริง ๆ ค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วอีกบทบาทหนึ่งล่ะครับ
อีกบทบาทที่สำคัญไม่แพ้กันคือผู้พิทักษ์สิทธิและตัวแทนผู้ป่วยค่ะ หรือเป็นเหมือนเสียงให้กับผู้ป่วย
ในกรณีที่ผู้ป่วยสื่อสารเองไม่ได้ ตัดสินใจเองไม่ได้
ถูกต้องค่ะ เพราะครอบครัวคือคนที่รู้จักผู้ป่วยดีที่สุด รู้ว่าเขามีความเชื่อยังไง ให้คุณค่ากับอะไร หรือมีความต้องการแบบไหนในการรักษา
ข้อมูลตรงนี้สำคัญมากในการตัดสินใจเลือกแนวทางการรักษา
ใช่เลยค่ะ มันจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการตัดสินใจร่วมกัน หรือ shared decision making ที่คู่มือเน้นย้ำมาก ๆ คือ ทีมแพทย์ให้ข้อมูลทางการแพทย์ ครอบครัวให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวผู้ป่วย แล้วหาทางเลือกที่ดีที่สุดไปด้วยกันค่ะ
งั้นการสื่อสารสองทางนี่คือหัวใจเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ในสถานการณ์ที่มันตึงเครียด การสื่อสารอาจจะยาก คู่มือมีคำแนะนำไหมครับว่าจะสื่อสารยังไงให้มีประสิทธิภาพ
มีคำแนะนำที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ อย่างแรกคืออาจจะกำหนดผู้ประสานงานหลักในครอบครัวสักคนสองคน
อ๋อ เป็นตัวแทนคุยกับทีมแพทย์
ใช่ค่ะ เพื่อรวบรวมคำถามจากทุกคน แล้วก็เป็นคนรับข้อมูลหลักจากทีมแพทย์พยาบาล จะช่วยลดความสับสนได้เยอะ แล้วก็อีกอย่างที่แนะนำคือ จดคำถามไว้ล่วงหน้าค่ะ
อันนี้จริงเลยครับ พอถึงเวลาคุยจริง ๆ บางทีมันลืมหรือตื่นเต้น
ใช่ค่ะ จดไว้ก่อนเลย จะได้ไม่พลาดประเด็นสำคัญ แล้วก็การเข้าร่วมการประชุมครอบครัวหรือ Family Meeting ถ้าโรงพยาบาลมีจัด อันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากในการอัปเดตข้อมูล ถามคำถาม แล้วก็วางแผนร่วมกัน
มีตัวอย่างคำถามที่คู่มือแนะนำไหมครับ ว่าควรถามอะไรบ้าง
มีค่ะ เป็นคำถามที่ช่วยให้เข้าใจภาพรวมได้ดีขึ้น เช่น ตอนนี้ปัญหาหลักๆ ของผู้ป่วยคืออะไร หรือว่าเป้าหมายการดูแลใน 24-48 ชั่วโมงข้างหน้าคืออะไร
ครับ ถามถึงเป้าหมายระยะสั้น
ค่ะ หรือถามเปรียบเทียบอาการก็ได้ค่ะ เช่น วันนี้อาการเป็นยังไง เทียบกับเมื่อวาน แล้วก็คำถามที่มองไปข้างหน้าหน่อย เช่น มีเรื่องสำคัญอะไรที่ครอบครัวอาจจะต้องตัดสินใจเร็วๆนี้ไหม
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ทำให้เราพอจะเห็นภาพรวมและสิ่งที่อาจจะต้องเจอ
เทคนิคสำหรับคุยเรื่องยาก ๆ ที่เรียกว่า ask tell ask ด้วยนะคะ
Ask to ask.
ค่ะ คือทีมแพทย์จะถามก่อนว่าครอบครัวเข้าใจสถานการณ์เดิมยังไง Ask แล้วก็ให้ข้อมูลใหม่ที่ชัดเจน Tell เสร็จแล้วก็ถามย้ำอีกทีเพื่อดูว่าเข้าใจตรงกันไหม มีคำถามอะไรเพิ่มหรือเปล่า Ask ช่วยให้การสื่อสารเรื่องละเอียดอ่อนราบรื่นขึ้นค่ะ
เป็นเทคนิคที่น่าสนใจมากครับ ทีนี้อีกประเด็นที่สำคัญแต่เราอาจจะมองข้ามไป คือการดูแลตัวผู้ดูแลเอง คนในครอบครัวนี่แหละครับ เพราะการเฝ้าไข้ใน ICU มันหนักมากจริง ๆ นะครับ ทางใจ
หนักหน่วงมากค่ะ ความเครียด ความกังวล ความเศร้า รู้สึกผิด หรือบางทีก็โกรธ เหล่านี้เป็นเรื่องปกติมาก ๆ เลยนะคะ คู่มือก็ได้พูดถึงภาวะที่เรียกว่า PICSFF
PICSF
ค่ะ Post Intensive Care Syndrome Family เป็นกลุ่มอาการที่เกิดกับครอบครัวทั้งทางใจ ทางกาย แล้วก็ทางสังคม หลังเจอประสบการณ์ใน ICU ค่ะ
อาการมันเป็นยังไงบ้างครับ
อาจจะมีตั้งแต่วิตกกังวลมาก ๆ ซึมเศร้า หรือมีอาการคล้ายๆ PTSD เช่น ฝันร้าย เห็นภาพซ้ำๆ หรืออาจจะแค่รู้สึกอ่อนเพลียมากๆ นอนไม่หลับกินไม่ได้
โห แค่รู้ว่ามันมีภาวะแบบนี้อยู่จริง แล้วก็เป็นเรื่องปกติ ก็อาจจะช่วยให้รู้สึกดีขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วเราจะดูแลตัวเองยังไงดีครับในช่วงนั้น
คู่มือเน้นเลยค่ะว่าการดูแลตัวเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวนะคะ แต่มันจำเป็นมาก เพื่อให้เรามีแรงดูแลผู้ป่วยต่อไปได้
ครับ ต้องดูแลตัวเองก่อน
ค่ะ หลักๆก็คือดูแลพื้นฐานเลยค่ะ นอนให้พอ กินให้ได้ ดื่มน้ำเยอะๆ หาเวลาพักจากโรงพยาบาลบ้าง อาจจะผลัดเวรกับญาติคนอื่น
ครับครับ
หาคนช่วย
ครับ
ค่ะ แล้วก็พึ่งพาคนรอบข้าง เพื่อนญาติ ระบายความรู้สึกออกมาบ้าง รับข้อมูลจากทีมแพทย์เป็นหลักนะคะ จะได้ไม่สับสน แล้วก็ลองใช้เทคนิคผ่อนคลายง่าย ๆ หายใจลึก
ครับถ้าไม่ไหวจริง ๆ ก็ควรหาผู้เชี่ยวชาญ
ๆ ใช่เลยค่ะ ถ้ามันหนักจนรับมือไม่ไหว การคุยกับนักสังคมสงเคราะห์ หรือนักจิตวิทยาเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องอายเลย
สรุปแล้วนะครับ หัวใจสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้จากคู่มือก็คือ 1. ครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งของทีมดูแลจริง ๆ 2. การสื่อสารที่ชัดเจนเปิดอกเป็นกุญแจสำคัญ และ 3. อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ คนที่เป็นผู้ดูแล
ค่ะ และที่สำคัญการเดินทางมันยังไม่จบนะคะ แม้ผู้ป่วยจะออกจาก ICU แล้ว แต่มันคือการเริ่มต้นของการฟื้นฟูในระยะต่อไปค่ะ
ครับ เป็นการเริ่มต้นใหม่ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ค่ะ อยากฝากไว้สุดท้ายว่า แม้มันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะ แต่มันก็สะท้อนความรัก ความผูกพัน และความเข้มแข็งของครอบครัวได้ดีที่สุด ขอให้มั่นใจในพลังของตัวเองแล้วก็ก้าวต่อไปด้วยความหวังนะคะ